สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel เกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม My Shelfie จะสนุกสุดล้นตู้ My Shelfie ครับผมก็ต้องขอขอบคุณทาง WDG ด้วยนะครับผมที่ส่งเกมนี้มาให้ลองเล่นแล้วก็รีวิวกันนะครับผม WDG คือใครครับ คือ distributor ชั้นนำของประเทศไทยครับ ใครที่ กำลังขายบอร์ดเกมนะครับผมเปิดร้านออนไลน์ หรือกำลังจะเปิดร้านนะครับ ทั้งหน้าร้านหรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้กับ WDG หรือ Well Design Game นะครับผมแล้วก็เขาก็จะมีข้อตกลงอะไรหลายอย่างแหละก็เป็นผู้นำเข้าเนาะผู้จัดจำหน่ายนะครับผมก็สามารถที่จะ ลองติดต่อเขาดูได้นะครับ ส่วนใครที่ดูรีวิวและอยากได้เกมเหล่านี้นะครับผมแน่นอนว่ามีขายที่ร้านค้าบอร์ดเกมชั้นนำทั่วประเทศเรียบร้อยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าหาซื้อไม่ได้ครับ บอกร้านประจำไปเลยก็ได้ว่าสั่งได้จาก WDG นะครับ My Shelfie ครับก็เป็นเกมแนว puzzle เรียกว่า puzzle pattern เป็นเขาเรียก pattern laying ประมาณนี้ที่แบบว่าเราต้องจัด pattern ในการเรียงของบนชั้นนะครับ เรียงของในตู้เนี่ยให้ได้แต้มเยอะที่สุดครับ ซึ่งมันก็จะมีแต้มจากobjective ของเราเอง แต้มจากส่วนกลางที่เราต้องแข่งคนอื่นทำให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็แต้มการจัดหมวดหมู่ของประเภทของบนชั้นนั้นๆนะครับ ก็เป็นเกม Family Weight ครับ เล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ เข้าใจได้ไม่ยากเลย เดี๋ยวแน่นอนคลิปนี้น่าจะสั้น เพราะว่ามันสอนง่ายมากเลย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าตัวเกม My Shelfie จะสนุกสุขล้นตู้เนี่ย มันจะน่าสนใจขนาดไหนครับผม เป็นเกมที่ น่ารักสุดๆไปเลยนะครับ เห็นภาพนี้นี่เป็น setup แบบเล่น 2 คนนะครับผมแต่ละคนจะได้เนี้ยคนละ 1 อันนะครับ แต่ว่าผมขอวางไว้อันเดียวเพื่อให้มันอยู่ในเฟรมเนาะแล้วก็ดูง่ายนะครับ แต่ละคนจะได้การ์ด objective 1อันครับ ซึ่งจะ ตั้งไม่ให้ใครเห็นนะครับ นี่คือด้านหลัง เราก็จะตั้งด้านหลังออกนะครับ แล้วเราจะเห็นตรงนี้คนเดียวนะครับ เพื่อเวลาตอนจบเกมเนี่ยให้มาดูว่าชั้นของเราเนี่ยได้ตามนี้หรือเปล่า ถ้าได้ตามนี้ครบเลยได้ 12 แต้ม แต่ได้แค่ 5 อัน 9 แต้มเนี่ยแล้วก็แต้มก็ลดหลั่นลงมานะครับอันนี้เป็น first player token ครับน่ารักมากก็เอาไว้ให้คนที่เริ่มคนแรก เพราะว่าเกมนี้จะจบที่คนสุดท้ายเสมอ เพราะนั้นการมี first player token ก็จะได้รู้ว่ามันจะจบที่ใครนั่นเองนะครับ สุ่ม public objective มา 2 อันนะครับผมโดยที่มันก็จะมีเยอะเลยนะครับ แต่เราสุ่มมาแค่ 2 อันนะครับ ถ้าที่ 2 คนครับจะวาง 8 กับ 4 ไว้คนแรกที่ทำได้จะได้ 8 แต้ม คนต่อไปที่ทำได้จะได้ 4 แต้มครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นแข่งกันระหว่าง 2 ฝั่งเลยนะครับ ถ้าเล่น 2 คนก็ดวลกันเดือดๆ3คนมันก็จะมี3อันเป็น 8 6 4 นะครับ 4 คนจะมี 8 6 4 2 นะครับ วางแผ่นนะครับ tile พวกของในชั้นนะครับ สุ่มไว้ตามนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่น 3 คนให้วางช่องที่เป็นเลข 3 ด้วย ถ้าเล่น 4 คนก็วางให้เต็มเลยนะครับ นี้เล่น 2 คนนะครับ ส่วนนี้คือใครที่ทำชั้นจนเต็มคนแรกนะครับ หยิบอันนี้ไปเลยนะครับ ได้เพิ่มอีก 1 แต้มไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็โอเคนะครับ แล้วน่าจะเห็นที่มาของแต้มแล้วมีนี้มีอันนี้นะครับแล้วก็มีอันนี้ด้วยก็คือถ้าเราจับกลุ่มสีเดียวกันได้นะครับอย่างเช่นแมวเนี่ยติดกัน3ตัวเนี่ยติดกันแนวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ทะแยงนะครับเนี่ยได้2แต้ม4 3 5 5แต้มแล้วก็6 8แต้มนะครับแบบสีฟ้าเข้มติดกัน8อันเลยเนี่ยก็8แต้มไปเลยนะครับก็ค่อยมาดูตอนจบเกมอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คร่าวๆมีอะไรบ้างอันนี้คือทะแยงซ้ายหรือขวาก็ได้ทะแยงไหนก็ได้นะครับขอแค่มันสีเดียวกันนะครับหยิบเลยใครทำได้คนแรกนะครับคนที่2ก็ค่อยหยิบ4แต้มไปทำไม่ได้ไม่ได้แต้มเลยนะอันนี้ก็คือ แนวนอนแถวแนวนอนเนี่ยจะต้องมีแค่3สัญลักษณ์ หรือต่ำกว่านะครับแม็ก3ก็คือห้ามเกิน3นะครับหมายว่าแถวนอนต้องซ้ำกันเยอะๆนะครับ ถ้าทำได้4แถวก่อนนะครับที่ได้เกินแถวนี้ก็หยิบไปนะครับ อ่ะคร่าวๆเนาะก็ต่อไปมาดูวิธีหยิบครับเกมนี้ครับถึงตาเราเนี่ยก็แค่ผัดกันหยิบคนละ1ทีนะครับเวลาหยิบเนี่ยเราจะต้องหยิบเราหยิบได้มากสุด3ชิ้นนะครับโดยที่ทั้ง3ชิ้นนั้นจะต้องเป็นแนวเดียวกันนะครับแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ทะแยงไม่ได้นะครับ มากสุด3ชิ้นย้ำอีกทีไม่จำเป็นต้องหยิบ3ก็ได้หยิบ2หยิบ1ก็ได้ครับแต่ทุกชิ้นที่เราต้องหยิบจะต้องติดกันและมีอย่างน้อย Open Space ในทุกๆชิ้นที่เราหยิบอย่างเช่นผมหยิบ2ชิ้นนี้ได้นะครับเพราะชิ้นนี้มี Open Space 2ที่อันนี้ Open Space 2ที่เพราะฉะนั้นหยิบได้ถูกไหมก็คืออยู่ขอบไปแหละ หยิบอย่างนี้ก็ได้2ชิ้นนี้นะครับเพราะชิ้นนี้มี Open Space ชิ้นนี้ก็มี Open Space เช่นเดียวกันผมหยิบอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าชิ้นนี้มันไม่มี Open Space นะครับมันติดอยู่นะครับก็คือเอาออกมาไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะคนแรกเนี่ยหยิบได้แค่2แหละนะครับอ่ะหยิบอันไหนดีล่ะผมอาจจะหยิบ อันนี้แหละ อันไหนดีวะอันนี้แหละผมหยิบนี้แล้วกันนะครับเวลาหยิบมาครับทั้ง2อันนี้จะลงอะไรก่อนหลังก็ได้นะจะต้องลงในแถวเดียวกันเท่านั้นเรียกว่าคอลัมน์แล้วกันคอลัมน์เดียวกันเท่านั้นนะครับแน่นอนผมอยากให้สีฟ้ามันอยู่ตรงนี้ถูกไหมผมก็อาจจะตรงนี้ ชิดึมชิดึมเรียบร้อยนะครับจบตาผม ยังไม่ต้องเติมครับแล้วก็ตาคนต่อไปคนต่อไปก็จะเลือกหยิบครับได้มากสุด3อันแล้วก็เงื่อนไขเหมือนเดิมคือทั้งทุกอันที่หยิบจะต้องมี Open Space อยู่ข้างๆแล้วก็รวมถึงจะต้องติดกันด้วยเป็นแนว ตรงนะครับเขาก็หยิบไป สมมุติเขาหยิบ สุ่ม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 อันนี้แล้วกันเขาหยิบอันนี้หยิบอันไหนได้บ้างหยิบอันนี้หยิบได้อันเดียวเองอะไม่เอาคนปกติต้องมาถึงหยิบ2อันนะครับงั้นผมหยิบเขาหยิบ2อันนี้ก็ได้หยิบไปแล้วนะครับไปตามผมอีกทีเอ้ยเอาอะไรดีนะ อันนี้สีน้ำเงินเข้มผมมองยากเลยนี่ครับน้ำเงินเข้มว่าเดี๋ยวน้ำเงินเข้ม อะไรก็ได้แล้วขาวมันมี3อันเนี้ยผมหยิบได้แล้ว3อันนี้นะครับถ้าต้องการนะครับ น่าจะมีจุดเดียวเท่านั้นที่หยิบได้3อันนะถ้าผมมองไม่เห็นก็ขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ น้ำเงินเข้มนี่น้ำเงินเข้ม แต่หยิบ3นี้มันต้องลงที่เดียวกันเนี่ยเพราะฉะนั้นนี้ผมจะอดได้นะครับผมไม่เอาผมต้องเอาแบบ perfect good นะครับถ้าจะ perfect good เนี่ยขาวฟ้ามาก่อนก็ได้แล้วฟ้ามันติดกันได้โอ้ยสวยเลยนะครับเพราะถ้าสีเดียวกันติดกันเนี่ยมันมีแต้มตอนจบเกมด้วยนะแล้วก็ทำอันนี้ง่ายนะครับอันนี้ผม ขาวอันนี้เอ้ยมันเฮ้ย ผมหยิบผิดอ่ะ ได้ปะวะ เอ้ยได้อยู่เกมนี้แม่ง undo ยาก โอ้โหเอาลงไปแล้วนี่ลงเลยนะหยิบมาจากตรงไหนวะลืมแล้วนะครับเมื่อกี้อันนี้ไหมอันนี้ไหมไม่เอาใหม่ขอใหม่มันนึงมันต้องเป็นน้ำเงินเข้มอะไรของกูนี่กูคิดอะไรอยู่น้ำเงินเข้มกับฟ้ามีไหมติดกันไม่มีเลยวะ โอ้โหงั้นก็หยิบอันเดียวก็ได้นะถ้ารู้สึกว่าแบบ เพราะว่าเกมนี้มันต้องแข่งกันด้วยว่าใครจะเต็มก่อนได้นี้ไงพอมีคนเต็มแล้วมันเล่นรอบนั้นเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับอีกคนนึงอาจจะไม่เต็มก็ได้เพราะถ้าหยิบแค่หนึ่งอันเนี่ย มันเสี่ยงที่จะไม่เต็มนะ แต่ก็นะ หยิบอะไร ผมหยิบนี้แล้วกัน ชึ่งโอเคเนี่ยแล้วก็ตาคนต่อไปครับคนต่อไปก็จะหยิบสมมติคนต่อไปเขาหยิบนี้แล้วกันได้3มาเลยบรึบรึบนี่เขารีบเติมเลย3อันนะครับ ตาผม ต้องการ น้ำเงินเข้มกับขาวก็ได้อยู่นะ ต้องมีขาวแต่ขาวอยู่ด้านในโอ้โหงั้นผมไปเล่นแถวอื่นก่อนแล้วกัน เอาแถวล่างมีเหลืองโอ้โห เหลืองเหรอมันฟ้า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  ได้ผมเล่นนี้แล้วกันผมเล่นนี้มา เล่นนี้เลย3นี้นี่ผมหยิบ3นี้นะครับโทษทีลืมหันกล้องนะครับแล้วก็ลงนี้แล้วกัน อันนี้ไม่ได้อ๋อเดี๋ยวรู้นะเนี่ยเดี๋ยวรู้เนี่ยนะแมวเยอะอยู่โอเคงั้นก็ฟ้าฟ้าแมวไหมฟ้า ฟ้า แล้วก็แมวตอนนี้สีฟ้าผมติดกัน3อันแล้วเห็นไหมมีแต้มแล้ว2แต้มนะครับแล้วก็ตาคนต่อไปนะครับเนี่ยผัดกันหยิบเงี้ยไปเรื่อยๆครับแล้ววางไปเลยถ้าทำได้เมื่อไหร่หยิบแต้มไปเลยนะครับมีใครทำจนเต็มนะครับเล่นรอบนั้นเป็นรอบสุดท้ายนะครับรอบนั้นจะเป็นรอบสุดท้ายถ้าคนสุดท้ายทำเต็มคือตัดจบเลยนะครับและนับแต้มแต้มมี3ที่แค่นั้นเองนะครับแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามครับที่ทายตรงกลางเนี่ยเหลือ4ชิ้นหรือน้อยกว่านะครับมันจะโละตรงนี้ทิ้งนะครับมันก็จะเอาพวกนี้ใส่เข้าถุงนะครับแล้วเราก็จะเติมใหม่เหมือนเดิมเลยเล่น2คนก็เติมแค่2คนเล่น3คนก็เติมที่3ด้วยเล่น4คนก็เติม4นะครับนี่คือจังหวะการเติมนะครับพอเหลือ3 4หรือน้อยกว่านั้นพอจบ turn ปุ๊บเนี่ยเติมนะครับแล้วก็เนี่ยเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมจบเกมนี้ใครแต้มเยอะสุดอันนี้ด้วยใครแต้มเยอะสุดนั้นชนะครับนี่ก็คือ My Shelfie นะเข้าใจง่ายสุดๆไปเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าผมคิดไงเกมนี้บ้างครับ My Shelfie My Shelfie ก็เป็นอีกหนึ่ง Family Game ที่ผมว่าน่าจับตามองเกมหนึ่งนะครับคือ มันใช้เวลาน้อยมากครับ25นาทีจบหรืออาจจะสั้นกว่านั้นก็ได้ถ้าเกิดว่าคิดกันไม่นานเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันมีอะไรให้คิดไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่แต่ก็มีจังหวะให้ตัดสินใจแบบพอประมาณเลยสนุกสนุกเลยนะครับชอบอารมณ์ที่เราจะต้องแข่ง Objective ตรงกลางอันนี้ผมชอบมากเลยเล่น2คนคือเดือดมากครับเล่นหลายคนก็ต้องคอยดูว่าเอ้ยอันนี้เขาใกล้ได้แล้วอ่ะเราไปเอานี้ดีกว่าได้เต็มเต็ม8แต้มอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งมันก็ดูง่ายเพราะว่าไอ้แท่นนี้มันตั้งอยู่แล้วครับเราก็สามารถมองเห็นคนอื่นได้ไม่ยากเพราะว่า2กระด้านเนี่ยมันจะเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็จะมี เรื่องการจั่ว tile อะไรเนี้ย ก็ดีเป็นการตัดสินใจที่ดีมากอย่างที่ผมทำให้ดูใช่ไหมเฮ้ยผมจะเร่งดีเปล่าเร่งให้มันเต็ม หรือว่าเร่งให้มันไปถึง objective เพื่อจะได้หยิบก่อน หรือเฮ้ย หยิบมา 2 อันก็พอนะหรือหยิบมาอันเดียวก็พอนะเพื่อที่จะ fulfill condition ตรงนี้ ซึ่งแต้มมันก็พอประมาณอยู่นะครับ เอ๊หรือช่างมันไม่สนหยิบแบบอันนี้มันโหมันหยิบสามอันแล้วสีเดียวกันพอดีโหมันได้แต้มฟรีอะไรเงี้ย คือมันจะมีจังหวะนี้เยอะมากครับ บ่อยมากแล้วผมชอบจังหวะอะไรแบบนี้ที่เกมมอบให้มากเลยในทุกๆเกมที่มอบให้เนี่ยคือแบบ จังหวะที่เราจะต้องมีหยุดคิดกับตัวเองอ่ะเหมือนพูดกับเสียงในหัว ว่าไหนมันดีกว่ากันนะครับ และมันดูยากมากว่าอันไหนมันดีกว่ากัน มันไม่เหมือนเกมคือเกมที่มันออกแบบจังหวะแบบนี้ที่ไม่ดีก็คือเราจะเห็นว่าเอ้ยอันนี้ยังไงก็ดีกว่าเอาอันนี้ดีกว่า แต่นี้ทุกอย่างมันดูดีหมดเลยอ่ะมันเป็นแบบ point salad เล็กๆ ที่เรียกว่า point salad ไม่ได้ เพราะว่าผมชอบการนับแต้มเกมนี้มากมัน simple easy ไม่ต้องมากดเครื่องคิดเลขวุ่นวายแม่งสามารถนับปากเปล่าแล้วก็พูดได้เลยนะครับ ก็เรียกว่าเหมาะมากๆกับแบบ เกมครอบครัวนะครับ และที่สำคัญคือมันใช้เวลาน้อยเนี่ยก็ทำให้แบบแก้มือได้ง่าย set up ง่าย หยิบปุ๊บปั๊บ จบสับการ์ดแล้วก็เริ่มเล่นนะครับ ยากที่สุดเกมนี้คือการเติมตรงกลางนี่แหละ เติมให้มันพอดีนะครับ ก็มันจะมีลูกกระตุกนิดนึงอ่ะแบบกำลังเล่นเพลินๆหยิบวางปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยแล้วโหเวลาวางเนี่ยผมชอบจังหวะวางมาก สมมติ หยิบมาละสามอันใช่ไหมวาง มันนะ ชุ ผมวางอย่างนี้ผมอาจจะวางไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่อยู่บนโต๊ะนี่ง่ายมาก แต่มันฟินอ่ะมันลงแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาคนละสีเขียวติดกันละเดี๋ยวมีแต้มแล้วเดี๋ยวหาสีเขียวไปอีกอันนี้ก็เป็นโซนสีชมพูอะไรเงี้ยนะครับ คือ หน้าตามันก็ไม่ได้เอาจริงมันก็เรียกว่าเป็น innovation เล็กๆนะ ที่ ทำให้ table เขาเรียกว่า table presentation อ่ะคือต่อให้เราเล่นเกมนี้อยู่แล้วคนไม่รู้อิโนอิเน่เดินผ่านมาเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเล่นอะไรกันอ่ะมันดูดีมันดูน่าเล่นนะครับ เห็นไหมตอนผมเปิดกล้องปุ๊บเห็น setup มันดูน่าเล่นไหมคือมันดูน่ารักน่าเล่นมากครับ พวก artwork โทนสีต่างๆ เข้ากับประเภทของเกมมาก ผมชอบนะ การที่เขาออกแบบ artwork ให้เข้ากับประเภทของเกมอ่ะคือมันมีหลายเกมมากที่ผมใช้คำว่าหน้าปกมันหลอกอ่ะ อย่างเช่น อันนี้ยกตัวอย่างมันเก่าแล้วน่าจะไม่กระทบอะไรใคร อย่างเช่นสังเคราะห์แสงหรือ Photosynthesis ที่เห็นหน้าปกเฮ้ยมันดูแบบจรรโลงใจดูเป็นเกมสบายแล้วแต่ว่าเล่นไม่เลยแม่งเป็น puzzle ตึงๆ เกมหนึ่งที่เล่นแล้วแบบหัวร้อนอะไรเงี้ยนะครับหรือเกมที่แบบว่าโอ้โหหน้าปกไม่ดูจริงจังแต่มาเล่นอ้าวแม่ง family อะไรเงี้ยแต่ว่าคนที่ซื้อไปเขากะจะหวังจริงจังกับมันอ่ะแต่ปรากฏว่าอ้าวมันไม่ใช่มันกลายเป็นเกมแบบง่ายๆไม่มีอะไรแทบจะเป็นเกมเด็กเลยอะไรแบบเงี้ยแต่เกมเนี้ยคือเอ้ยมันเหมาะคือถ้าปล่อยไปดูแบบสบายสบายพอเล่นให้มันก็สบายสบายจริงแล้วก็ artwork โทนสีอะไรก็เหมาะมากกับการที่เป็น Family Game นะครับ สอนง่ายมากสอนง่ายมาก เก็บง่ายมาก คือทุกอย่างมันเป็นเกมที่ คือมันเป็นเกมที่คิดอะไรไม่ออกก็ออกมาเล่นได้นะครับ แล้วก็ออกมาเล่นโดยแบบที่แบบไม่ได้ตะขิดตะขวงใจอ่ะนะครับ รูปแบบการเล่นต้องบอกว่าต้องยอมรับนะว่ามันไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เนาะ การเป็น pattern laying เอยการมีrestriction ในการหยิบเอยหยิบต้องแบบมี open space อะไรเงี้ยเนาะ หรือการหย่อนที่แบบว่าเออมีเรียกว่ามี restriction ในการ placement ซึ่งมันก็เป็นปกติของการออกแบบเกม แนวพวกนี้อยู่แล้ว มี objective ตรงกลางที่ต้องแข่งกันใช่ไหมมีการจับกลุ่มเป็น pattern laying อะไรเงี้ยนะครับ เรียกว่าเป็นสูตรสำเร็จความสนุกแล้วกัน เรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้เกมนี้มันดูแบบเขาเรียก stand out ออกมาก็คือไอ้ตัวนี้แหละครับ shelf มันนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นก็คือ artwork เวลาการเล่นแล้วก็เวลาเล่นแล้วก็รู้สึกอิ่มไม่ได้รู้สึกตัดจบ คือบางเกมมันสั้นแต่แบบกูอยากเล่นนานกว่านี้อ่ะมันมีนะมันมีหลายเกมแต่เกมที่ว่าเฮ้ยมันโอเคมันพอดีมันแล้วมันฟินฟินในรูปแบบที่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปาร์ตี้เกมแต่มันเอ้ยมันเป็น family เหมือนเล่น Ticket to Ride จบอ่ะคือเล่น Ticket to Ride จบเห็นไหมทุกคนก็จะอิ่มเอมเฮ้ยเปิดปุ๊บโอ้โหเดี๋ยวต่อนี่ได้เลยอันเนี้ย อันที่ได้อารมณ์เดียวกันแต่ว่าอันนั้นมันเกือบชั่วโมงถูกไหมหรือ Splendor คือเกือบชั่วโมงใช่ไหมแต่อันนี้คือ 25นาทีแต่ว่าความ fulfill เนี่ย มันอยู่ในขั้นนั้นเลย เรียกว่าออกแบบมาได้ดีมากนะครับ My Shelfie จัดสนุกสุดล้นตู้นะครับผม Zemaki Gaming ขอให้เป็นเกมที่ Amazing ครับ คือต้องปฏิเสธไม่ได้จริงๆ คือต่อให้มันจะ เป็นสิ่งเดิมๆที่เราเคยประสบมานะครับ แต่ว่าการรวมกันเรียกว่าการรวมกันใน mechanic หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Objective ตรงกลางเอ่ย เรื่องของ ชั้นนะครับที่ใส่แล้วมัน feel มันปักปักปักเพราะว่าอย่างที่บอกอุปกรณ์การเล่นเกมมันมีส่วนความสนุกจริงๆนะครับ เรื่องของการที่เราจะตัดคนอื่นนะครับ กับการแข่งตรงกลางนะเรื่องของการจับกลุ่มนะครับ ซึ่งการจับกลุ่มนี้สนุกอยู่แล้วตั้งแต่Cascadia แล้วนะครับ แต่ก็มันก็อธิบายได้อย่าง simple มากกว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ร่วมเรื่องของอะไรตรงเนี้ยนะครับ ซึ่งเอาจริงมันเป็นเกมแนวเดียวกับพวก role playing อะนะ role playing พวก Sagrada อะไรพวกเนี้ยแต่มัน light กว่ามันเขาเรียกอะไรอ่ะ มัน friendly กว่า มัน friendly กว่า ซึ่งผมชอบนะ คือผมไม่สนหรอกว่าเกมนั้นจะเล่นง่ายหรือเล่นยาก แต่ถ้าเกิดว่าเล่นยากแล้วมันไม่สนุกอ่ะ มันก็คือไม่สนุกครับ เล่นง่าย มันไม่สนุกก็คือไม่สนุก แต่ถ้าเล่นง่ายแล้วสนุก มันก็มี มันก็มีนะครับ มันก็มี และบางเกมที่เล่นง่าย แนวเดียวกันกับที่เล่นยาก แต่เล่นง่ายมันสนุกกว่า ก็เยอะแยะนะครับ เกมนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างเลยนะครับผม อันนี้โอ้โหเทียบชั้นกับ Cascadia ได้เลยนะสำหรับผมนะนี่สำหรับผมนะครับ ก็เป็นเกมหนึ่งที่น่าจับตามองเพราะจริงผมไปดู Dice Tower ด้วย Dice Tower ก็ให้เป็นRecommend ใช่ไหมแต่ว่า คนใน Dice Tower ก็ให้ 8 คะแนน 9 คะแนนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ คือให้เยอะมากเลย แต่ว่าเหมือนแบบสุดท้ายเขาก็ไปโหวตกันหลายๆ คนอีกทีหนึ่งแหละมั้งนะครับ เรียกว่าอาจจะเสียงแตกก็ได้นะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมชอบเกมนี้มากๆเลยครับ แบบตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังอะไรคิดว่าจะเป็นเกม Family ชิลๆไปแต่เล่นไปเล่นมาเฮ้ยมันอยากเล่นอีก เกมไหนที่ให้อารมณ์ผมแบบอยากเล่นอีกอยากเล่นย้ำแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเอาเล่นเก็บได้ไม่ยากอะไรขนาดนี้เนาะต่อให้มันจะมีจุดขัดใจเรื่องการเติม tile หนึ่งซึ่ง ก็ไม่รู้เหมือนกันมันก็เป็นเรื่องของ component design อ่ะผมก็คิดไม่ออกว่าจะทำไงให้มันมีระบบแบบเติม tile แบบอัตโนมัติต้องไปสร้างหุ่นยนต์ AI เนาะแต่มันก็เป็นเสน่ห์ของ board game อยู่แล้วครับที่เราจะต้องทำอะไร manual อะไรเงี้ยครับเนี่ยมันก็หลากหลายดีนะครับก็เรียกว่าเป็นเกมเล็กที่ให้ อารมณ์เหมือนเกม ใหญ่ๆได้ไม่ยากเลยคือเหมือนได้เล่น role player อะที่ผมชอบมากแต่ว่าแค่นี้มันก็สนุกแล้วอะแล้วก็ feeling เดียวกันอะเนาะก็อยากให้ลองดูนะครับท้าให้ลองเลยนะครับเกมนี้ครับก็กลายเป็นหนึ่ง top 10 เกมในดวงใจสาย Family ไปแล้วนะครับกับ My Shelfie นะครับจัดสนุกสุดล้นตู้ครับแปลเป็นไทยเรียบร้อยแล้วคู่มือภาษาไทยด้วยนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมและอย่าลืมนะไปติดตามเพจ WDG ก็ได้นะครับเขาน่าจะมีเพจอยู่ถ้าจำไม่ผิดมีเนี่ยไม่น่าจะมีมันมีอยู่แล้วนะครับก็ไปติดตามดูได้นะครับว่าเกมนี้เขาไปลงที่ร้านไหนบ้างนะครับแต่ถ้าอยากได้ก็ลองดูร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับร้านที่คุณอุดหนุนอยู่นะครับผมแล้วก็รวมถึงร้านสปอนเซอร์ของ Zemaki Gaming ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้